ที่ชาร์จไฟนะครับ พวกสกูตเตอร์จักรยานอะไรพวกนั้นนะ รถไฟฟ้า ขี่ไปวัดไปวา กระพริบแวบๆแบบนี้นะ นะครับ ขี่ไปวัดไปวัดนี่พอรู้นะแต่ไปวาไม่รู้โอ้โหมันเป็นคำสร้อย โอเคครับ หมุนน็อตออกมานะ วงจรเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหฝุ่นเพียบเลยนะครับ ข้างในวงจรเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ กระพริบแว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 บ นะครับ จะดูอาการนะครับเพื่อนๆ โอ้กระพริบดีจังเลยสุดยอดมากนะครับเพื่อนครับก็คงจะต้องดำเนินการไปค้นหาจุดเสีย ไปดูว่า ในส่วนของ ด้านนี้นะครับ นี่เป็นยังไงนะครับ431ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับIC PWM นี่ UC 3842 ตัวนี้เป็นไงนะครับตัวนี้มัน3842หรือ3843ก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ย3842นะครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็ดำเนินการนะก็มีแค่นี้นะมันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้หรอก งานที่ไม่ค่อยมีใครอยากซ่อมนะครับพวกนี้ เพราะว่างานพวกนี้เนี่ย มันเป็นงานที่ บางครั้งบางทีอะไรมันไม่มาสายทีวีมันไม่มาด้านนี้มันมาไม่มาสายทีวีสายเครื่องเสียงพวกนี้มันจะเป็น สายสวิตชิ่งพวกนี้ <laughs> นี่ครับโอเคนะเดี๋ยวผมตรวจสอบจุดลายวงจรอะไรต่างๆด้วยละเอียดก่อนโดยการใช้แว่นสายตาส่องกัน เผื่อบางครั้งบางทีลายวงจรมันแตกบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเครื่องพวกนี้เนี่ย มันใช้งานในลักษณะของการเคลื่อนย้ายได้ก็บางครั้งบางทีมันก็แตกนะ จุดบัดกรีอะไรต่างๆดูไม่สวยเลยนะ ผมว่ามันดูไม่สวยยังไงไม่รู้นะ มันเป็นเหมือน ถ้าไม่เครื่องโดนน้ำก็ไอเนี่ยไอไส้ในตัวนี้เนี่ยมันเป็นไส้ในที่เอามาประกอบใส่กล่องใหม่ มันอาจจะเป็นไส้ในเก่าอะไรเงี้ยนะ อย่าไปคิดอะไรมากครับกับเจ๊กแดงนะพูดถึงนะ ก็คงจะต้องทำความสะอาดก่อนล้างให้สะอาด บัดกรีนั่นโน่นนี่ก่อนนะถึงจะค้นหาจุดเสียได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มาค้นหาแบบนี้ก็คงจะไม่ไหว เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่สวยนะดู นะครับมันไม่สวยจริงๆมันเหมือนกับว่า ไอ้วงจรนี้มันใช้งานมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยนะครับ นี่แต่กล่องมันยังสวยงามเลยสวยนะครับแต่ดูวงจรเหมือนใช้งานมาเป็น10 ปี นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดล้างอะไรต่างๆก่อน เนี่ยเห็นไหมสายอะไรพวกนี้ คักขนาด งานบางงานนั้นเพื่อนครับแกะออกมานี่โอ้โหฝุ่นเยอะเลย มีทั้งก้อนกรวดก้อนหินอยู่ในตัวเครื่องมันก็มีนะ ในงานบางครั้งบางทีเนี่ยกล่องนี้ดูสวยงามเลยแต่ข้างในโอ้โห ผ่านการใช้งานมาสักระยะหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ นี่พวกขาพวกอะไรนี่เขาก็ไม่ได้ตัดนะเนี่ยพวกนี้มันต้องดูแลทำความสะอาดก่อนจุดบัดกรีต่างๆนี่หลุดนะเนี่ย มันเหมือน เอาของเก่ามาใส่กล่องใหม่นะ โอ้นะครับบัดกรีก่อนทำความสะอาดก่อน ค้นหาจุดเสียเลยก็ไม่ได้นะบางทีหลุดออกนะครับหลงทางไว้ก็มีนะเพื่อนนะ เอา ประมาณนี้ครับทำไปก่อน นี่ก็บัดกรีไปเรื่อยนะครับเอามันทุกจุดนี่แหละ มัน ไอ้นี่ก็อันตรายอีกเลยนะครับเนี่ย เวลาเนี่ยเอา เห็นไหม สายพวกนี้แล้วมันจะเป็นแข็งๆเลยนะครับสายพวกนี้เนี่ยต่ออยู่ในลักษณะของการต่อด้านล่างเนี่ยมันจะมีฝอยๆออกมาตรงนี้เนี่ยมาช็อตกันได้นะครับ อย่างเงี้ย นี่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับเพิ่งทำความสะอาดวงจรนะแล้วก็จะเอาสายไอ้พวกที่มันเชื่อมต่อไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้ครับ เอา คือแบบนี้จะเอาขึ้นไปไว้ด้านบนนะไม่ต่อจุดล่าง เนี่ยแบบสายพัดลมที่ผมทำอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ นะต่ออยู่ด้านล่างนี่กลัวว่ามันเนี่ยถ้าเป็นสายพวกนี้มันจะแตกออกมาแล้วมันก็จะมาช็อตกันอยู่นี่ ก็ต้องทำอย่างนี้ด้วยนะครับ มัน เนี่ยเห็นไหมสายมันผมว่ามันเป็นแข็งๆนะสายเนี่ยปกติมันจะนิ่มๆนะ เหมือนกับมันจะหมดสภาพนะไอเนี่ย <laughs> นะครับมันเหมือนกับว่าใช้มาเป็น10 ปีเลยนะเนี่ยแต่อันนี้มันเพิ่งออกมาเนี่ยพวกสายพวกอะไรพวกนี้แข็งหมดเลยปกติมันจะนิ่มนะครับสายพวกนี้ อ๋อ แข็งเกเรอยู่ โอเคนะครับนี่เอาขึ้นมาด้านบนนะครับ มันจะได้ไม่หลุดง่ายในแบบนี้นะครับ นี่นะครับสายเอาขึ้นมาแล้ว คิดว่าน่าจะดีแล้วนะนี่เนี่ยสายพัดลมเพราะว่าสายเส้นนี้ก็ยังอยู่นะครับอาการก็ ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย <laughs> นะครับ โอ้ย แล้วต่อหลอดไฟเข้าไปทดสอบดูนะครับ เนี่ยติดแวบๆๆๆหลอดไส้นะครับหลอดไส้เห็นไหมติดแวบๆอยู่ นะครับ เป็นอย่างนี้ล่ะ ไฟมันออกแล้วมัน ดูไฟออกบ้าง กระพริบแวบๆแบบนี้มันจะต้องเป็นไฟแวบๆวับๆแวบๆมิเตอร์จนจะอ่านไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย เห็นไหมมันดิ้นดึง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 เนาะ นะครับ เอาหลอดไฟหลอดนี้ใส่เป็นกระพริบแวบๆนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้สว่างหรอกนะครับไม่ได้สว่างมันจะเป็นเนี่ย นะครับไฟมันจะออกแบบนี้ตามที่มันกระพริบนี่แหละนะครับ โอเคนะ ทีนี้ ก็จะดำเนินการเปลี่ยน ในส่วนของ นะครับ IC นะครับ แล้วดูต่อนะไม่เปลี่ยนทำการ เดาสุ่มเปลี่ยนกันเลยดีกว่า เราใช้วิธีเดาตรรกะเดาUC โอ้ยไม่ใช่ UC นะตัวนี้มันเป็น KA 3842นะครับโอ้โห นะครับที่แรกเข้าใจว่าเป็น UC นะครับ เพราะว่าส่วนมากมันเป็น UC เพราะว่าของผมก็ UC นะเดี๋ยวผมจะเอา UC ผมให้ดูนะผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะเดี๋ยวลองดูนะ ไม่ใช่อะไรหรอกส่วนมากจะจำไอ้ UC นี้ได้ ไอ้ UC เนี่ย ไอ้3842เนี่ย จำได้ไอ้ KA เนี่ยมันไม่ค่อยมี นะครับ KA กับพวก UC มันน่าจะผลิตคนละที่นะรู้สึกเนาะนี่ KA นี่ตัวนี้เป็น KA ไง KA นะครับ ตัวนี้มันเป็นของผมนี่มันเป็น UC เนี่ยมันจะมี8ขานะตัวนี้ลองดูนะครับลองดูเพราะว่าผมมี IC ตัวนี้อยู่แล้ว ตัวนี้มันเป็นที่ชาร์จไฟของไอ้เจ้าตัว แบตเตอรี่รถไอ้พวกสกูตเตอร์พวกจักรยานไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ปกติมันจะมีไฟขึ้น2ไฟ พอเสียบชาร์จปุ๊บมันจะแดงแดง2นะครับ มันจะมีไฟเขียวกับแดงขึ้นมา ทีนี้มันเป็นไฟมันกระพริบไฟมันออกไม่เต็มที่มันออกแล้วมันดับไปออกตัดทำงานเป็นช่วงๆ ก็เลยบัดกรี ก็เรียบร้อยแล้วก็วิเคราะห์ซ่อม ก็มาถึงการเปลี่ยน IC ตัวนี้ ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะครับท่านเพื่อนดูตอนครึ่งๆกลางๆนะ <laughs> พี่มาเจอแบบนี้แหละนะครับ ก็ใส่เข้าไป วงจรบัตรกีแล้วยังไม่ได้ล้างเลย ซีตัวนี้มี8ขานะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย <laughs> ทั้งหมาเห่าหมาหอน มีผีว่า ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงเนี่ย เสียบปลั๊กนะครับ โอ้ไม่กระพริบละ นี่ไง เห็นไหมครับแดงกับเขียวละ โอ้ยมันเป็นที่ IC จริงๆด้วย นะครับเดี๋ยวดูไฟที่ออกจากในส่วนของ ตัวนี้ก่อนนะครับไฟมันออกมาเท่าไหร่นะครับ ดูไฟครับดูไฟ55 54 55ราวๆนี้นะเพื่อนนะ โอเคนะครับไฟออกอะ เพราะว่าแบตตัวนี้เขาใช้เป็นแบตเตอรี่48โวลต์นะครับอยู่ในรถสกูตเตอร์เขานั่นนะครับ มันเป็น แบตเตอรี่4เซลล์4ก้อนนะครับเพื่อนๆครับ4ก้อนนะ4ลูกไม่เรียกว่าก้อนเดี๋ยวมันอาจจะเรียกว่าลูกเนาะ นะครับ นี่หลอดไฟฟ้านะครับหลอดไฟหลอดไส้220โวลต์นะครับ มันจะ เป็นแดงๆอยู่นะถ้าเราต่อไฟเข้าไป เป็นโหลดให้วงจร เนี่ยอย่างนี้แหละนะครับ ก็โหลดติดแล้วนี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็โอเคแล้วนะ ทำงานได้แล้วนะ นะครับ สุดยอด ก็คงจะต้องประกอบนะครับ ก็จบงานแล้วนะครับเปลี่ยน นี่เลย ตัวเดิมมันเป็น KA นั่นเพื่อนเนี่ย นี่ KA เนี่ย ไม่เห็นเลย นี่ครับ KA 3842นะครับ ตัวที่ใส่อยู่เนี่ยเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้ เห็นไหมครับ เป็น UC นะครับนั่น โอ้ตัวหนังสือไม่ชัด UC 3842B นะครับตัวนี้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ของเจ้าสกูตเตอร์ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ขึ้นมาถ้าเราเสียบปลั๊กชาร์จแล้วมันก็จะแดงหมดอะไรเงี้ยนะ ว่ากันไปนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ ทางวิเหลืองทาก็คงจะต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับผม